โอเค เริ่ม มาแล้ว แมปไม่โหลด โอเค ไปกันครับ เดินอะไรเนี่ย ง่ายจะตาย เอื้อ ตาย แมปไม่โหลด โอเคครับ ตัวผมนะครับ ฮึบ ฮึบ อึบ โอเคครับ ผ่านมาได้แล้วนะครับ Apple Pen เพนไพ Apple Apple Pen เอือตาย เกมนี้เป็นอะไรที่สนุกมากครับ เห็นพี่ปงพี่แป้งเล่นก็สนุกดีครับ คุณอยากได้เฟซผมก็ Phanuwat Sajjapitak เอ้ย วิธีนัทสัจจาพิทักษ์นะครับ หาเฟซผมได้นะครับ ปุ๊บ นี่ครับมาเล่นกันต่อครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวขอตัดคลิปกันนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยครับ นี่ตัดคลิปเล่นมานานมากเลยครับ ไม่นานหรอกครับ ง่ายๆ ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ ไป ใครแอดเพื่อนมาด้วย ปุ๊บ ปุ๊บ เอื้อ ตายครับ ตัดคลิปใหม่ มาต่อกันครับ ตอนนี้ถึงด่านยี่สิบกว่าแล้วนะครับ เฮ้ย อีกสิบเอ็ด เอ้ย ไม่ใช่ อีกไม่กี่นาทีผมจะ เออ อีกไม่กี่นาทีผมจะเลิกเล่นแล้วครับ โอเค ผมรู้เทคแล้ว นี่แบบนี้นะครับ อุ้ย ไม่ใช่เทคนิคนะครับ คุณต้องเอาเนี่ย นี่คุณต้องถอยหลังแบบนี้ แล้วคุณก็ เข้าแบบนี้ ถ้าเกิดแบบนี้มันได้ก็เข้าไปได้ เข้าใจปะ โอเค ไปเล่นกันต่อเลย โอ้ยไม่ไหวแล้ว อืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ